สวัสดีครับผมจงเดียนะครับทีมหลังบ้านของอุ้งอิงนะครับผม ให้ไปแล้วครับ FC ห้องน้ำเดิมเรียบร้อย อันนี้จังก็ทำเป็นระบบน้ำทิ้งตรงนี้นะครับ ตรงนี้ทำอะไรอีกอ่ะจัง
หาท่อน้ำทิ้งห้องน้ำดูเลย
อ๋อหาไม่เจอ
ไม่เจอดิ
ค่ะ
เดี๋ยวนึกก่อน
มันอยู่ช่วงไหน
มันอยู่นี่หรือเปล่าเนี่ย
บอกว่ามันอยู่บนได
รู้สึกว่า นี่
ทำไมมันอยู่
ใช่ มันอยู่นี่
อันนี้มันจะเป็นท่อแบบนั้น
ใช่ไหมบังนี่
อะไร
ท่อนี้มันอยู่ใส
ไอ้ท่อน้ำทิ้งเดิม มันอยู่นี่รู้สึกว่า
ท่อน้ำทิ้ง
ท่อน้ำพิมพ์
แม่น
พี่อยู่มุมพี่เลย
เอาอยู่มุมมันนี่เอาไหม
บ่
แม่นี่ยับมานี้
เอามาอีก
อืม
ว่าเวลาลาดน้ำมันคือไหลดีแท้สัตว์
ฮะ
มันคือบ่ตั้นกัน
เก็บออกก่อนดิ
อยู่นี่ละนี่มันก็สิซึมลงไปหันละ
มันต้องตั้นหัวออกมันไหม
แม่นเพราะว่าแนมใส่น้ำมันก็ไหลอยู่ดีอยู่
เพราะว่าไอ้ มันเท็ดมาสุดกระโดเลยไหน
ตอนที่ผมมาถามมันสุดก็รอนี่ถมดินไว้ทีมันต้องปิดหูมันแล้วนะ
เฮ้ยถูกสั้นเลย
แต่นี่ยังไหลปกติ
ครับ
แม่นค่ะ
อ้าว
เทน้ำมันก็ได้จบๆขนาดโต้ลือออกมานี่บางหันก็ยัง
ฮัลโหล
เต็มกิโล
เหรอ
เออนี่มาหรือของน้ำเพื่อนลุงอิง ของน้ำเพื่อนลุงอิง
ไม่เห็นบ่
บ่ แต่ว่าน้ำก็ไหลดีเด้ บ่ตั้นค่ะ
แต่ก็ยา
เออเออ
โอ้
เมื่อกันก็ สายเก้าคนนี่
แสดงว่าเพิ่นวางท่อ
นี่
นี่อยู่นี่เลย
มันอยู่นี่ที่วางอยู่เนี่ย
แสดงว่ามันต้องจำใส่แล้วล่ะจังสันมันต้องไหลลวง
นี่มันสิอยู่ตอกระโดอยู่นี่นี่
นี่มันอยู่นี่แหละเห็นอยู่วันนั้น
อยู่ข้างท่อ
เรา
เนี่ยท่อเกอะนี่บ่เกอะนี่
มันต้องเปิดฝาเบิ่งเด้อ
มองนี่มันสิไอ้มีถ้ำไหลเข้าไปข้างในพุ่นนี่
มันเป็นก้อน
เออ
เป็นบ่อน้ำมันจังซึม
น้ำมันเซาะหลาย
นอนด้นเลยโกน
มันนอนดม
แม่น
โกน
มันเมื่อย
บอก
นั่นละถึกแล้วนั่น
นี่
กระโดนั่นละ
แม่นบ่
แม่น
ถูกแล้วบ่
เออ นี่ไง
โอ้
เออ
เอา
เกือบ
แม่นอยู่ถ้ำ
น้ำไหลดีค่ะ
มันอยู่นั่น
ก็จะว่ามันไหลย้อนกลับเข้าไปข้างใน้เป็นถ้ำข้างในยัง
โอ
เจอใช่ไหม
เจอแล้วจ้ะ
ตัวกูขุดไปมาไกลนึง
เฮ็ดดีตัวขุดกวางๆเฮ็ดง่ายๆ
เออมันเฮ็ดไง
เออ
มันฟ่วงโห
ได้ไม่กี่กัน
โอ้ เฮ็ดแคบมันเฮ็ดยาก
เขาทำหาอยู่เลย
คนว่างเลาะออกมาก็เป็นสิ
ข่อยไปลาดน้ำแล้วได้ยังบ่เห็นอยู่
ว่าจำได้ว่ามันโผล่กระดอออกจาก พืชออกมาเลยยังไง
โอ้ย
พอไหม หาพอไหม
ตอนทำติงเก๋าครับผม เจอแล้วครับ
มันก็จำไป ว่าไปเอิ่นเจ้ามาเบิ่งเจ้าอยู่ตลอด นะเฮาเลยงุมมืดเอาเลยสิ
ดูป่าลูกมา ลูกมาดู
ลูกมาหาถึงบ้านนะครับดีดี
ดู โอ้ยลูกชายเสียโดมาครับ เสียโดลูกนะเสียโด โอ้ย โอ้ ลูกเสียโด ลูกเศร้าเหรอ ลูกเศร้าเสียโดมาครับโอ้ยาเหมือนพอเลย <laughs> สู้อยู่เหมือนพอมันเลย ครับ FC ลูกสาวหมาครับเสียโดลูกนะ ใช่ไหม อยู่เหมือนพอเลย <laughs> ลูกเสียโดหมาครับผม โอ้เอ็งก็บอกว่าเกิดหลายวันแล้วครับผม โตแล้วมันแสดงว่าเกิดหลายวันแล้วครับ
8 9 7 9เลยนำ2 9
ลูกเสียโด <laughs> ใช่ไหม พิมพ์เดียวกันเลยครับ FC ดู จานเหมือนพอเลย เหมือนพอป๊อกเลยกับลูกสาวพอนี่ <laughs> โอ้ยเสียโดลูกนะ ลูกเสียโด แสดงว่าไม่ไปหาลูกเลยเสียโด
กำลังไล่ลูกกลับบ้านครับ ลูกไม่ยอมกลับนะครับ
<laughs> ลูกสาวเสียโดมาครับผม มาตามปอ <laughs> ปอไม่ไปหาเลยไปใกล้ติ้งไว้
เออ ไหลไหล
ไม่ได้ตันนะเนาะ จะต่อเข้านี่เหรอ
ไหลเลย ต่อเข้าบ่อตัวนี้
อ๋ออ๋อตอนนี้ตำบ่อใหม่อีกบ่อเหรอ
มีอยู่แล้วครับ
อ๋อเออใช่ใช่ตัวเดิม
เพียงแต่เขาไม่ยังไม่เชื่อม
อ๋อโอเค
ก็ปล่อยให้มันซึมอยู่ในดิน
ใส่น้ำ
อืม เจอแล้วเจอแล้ว
พอเดี๋ยว
เออเห็นอยู่เห็นอยู่
โอ้แล้วก็ไหลย้อน
แมนมันย้อนกลับเข้าไปทั้งเต็
โอ้แต่ว่าดินก็ตั้นอยู่ได้แต่มันคือไหลเนาะ
มันก็เลยสุดเนอนน่ะเนาะ
แมนครับ
อืม
คือทอนี่เนี่ย
โอ้นี่มันสุดใช่ไหม
ทอตัวนี้มันกับอันนี้น้ำไหน บ่ได้ ปิดนะ
แล้วเพิ่นเชื่อมมานี่บ่จ้ะ
บ่ได้เชื่อมหยังเลยครับคือ
โอ้เฮาก็ต้องเอาตัวนี้ออกมาพี่
มันออกมานี่นี่ท่อนี่นี่เพิ่นทุบให้มันเป็นแตกซื่อๆให้มันเป็นหูให้น้ำมันไหลเข้าไปซื่อๆนะ
หู คือท่อนี่เฉพาะแต่มัน บ่ได้เชื่อมออก
บ่ได้เชื่อมออกครับเฉพาะแต่มันนี่แต่ว่ามันกะ
แต่เฉพาะแต่มันก็บ่เป็นหยังหรอกแต่น้ำตัวนี้มันย้อนกลับเบิ่งมันสุดหมดเลย
อันนี้ไหม เฉพาะแต่มันแต่ว่าบ่ได้ปิดปูนน่ะนะหม่องห้อยตอน่ะมันก็น้ำซึมออกตลอด ซึมปุ๊บ
ก็น้ำพวกนี้เด้ครับซึมเข้าไปนี่
แม่นครับทั้งซึมเข้าทั้งซึมออกบัดนี้
มันก็เลยเต็มเร็วแล้ววะ
ทั้งเต็มเร็วทั้งไอ้บ่เต็ม เต็มก็ใส่ได้คือเก่าอะนะพอมันซึมออกตลอด
อันนี้
แต่ว่า
มันดันมาพี่เด้
มันซึมออกมันก็ย้อนกลับเข้าไปข้างใน
มันดันไปที่ต่ำ
มันก็เลย
ครับมันหาที่ออก
กลายเป็นข้างใต้เป็นถ้ำ
แต่มันต่อได้ใช่ไหมต่อเข้านี้ได้ไหม
ค่ะต่อเข้าท่อใหม่เลยจ้ะ
โอเค
เดินมาอีก
ตัวนั้นก็ต่อมาเข้าท่อใหม่
หาทางออกให้มัน
ต่อไปกัน มองหันก็สิเฮ็ดเป็น
โอเคครับ
คล้ายๆ
นี่เสร็จรับเรียบร้อยแล้วนะครับห้องน้ำเก่า
ไปห้องน้ำหลังใหม่
ทิ้งแล้วครับต่อเป็นต่อน้ำทิ้งหมดนะครับ
มือเที่ยวเพิ่นสิเอา
เราเปิดฝาแล้วเนาะ
สาวน้อยดีดีสาวน้อยดีดีไป มันล่มแล้วน้องไปด้านหน้าไป เอ้ไป เดี๋ยวเอาน้ำก่อนเอาน้ำก่อน นี่ครับป่าสาวน้อยดีดีมาด้านหน้าครับผมมันล้มแล้วครับด้านหน้า มาเร็วมาดีดีมา อย่าไปโวยวายลูก ลูกเลี้ยงกันดีดีนะ <laughs> ดีดีโวยวายลูกเลี้ยง <laughs> จะไหมดีดี ลูกเลี้ยงน้องไหม อะ ลูกพี่โด้นั่นน่ะอะไม่ต้องโวยวาย อะลูกพี่โด้ <laughs> ดีดีไม่เคยเห็นกับลูกมาแปลกตัวหนึ่งกับผมโวยวายดังลั่นเลยตะกี้ <laughs> สืบไปสืบมาครับ ลูกตามมาพอครับ ลูกสาวเสียโด มาตามมาพอ เดี๋ยว ไปใกล้ถึงไว้ ลูกสาวนะเสียโดนี่ลูกเสียโด มาตามหาพ่อเลยนะ ฮะไปโด โด เอ้า โอ้